อ่า ลุยต่อ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันศุกร์ เจนึกก็จะกำลังทำการทุบอีกเล็กน้อย อ่า แค่นี้ ทุบตรงตีนชาย พี่เป็นคนทำน้องเป็นคนไทยทำ <laughs> แค่นี้แหละครับ